สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหน่อยในบทเรียนออนไลน์ วิชา วิทยาศาสตร์ สำหรับวันนี้คุณครูหน่อยจะพาเด็กๆมาทบทวนเกี่ยวกับพืชรอบตัวเรา ก่อนที่เราจะไปขึ้นเนื้อหาใหม่ วันนี้คุณครูหน่อยจะพาเด็กๆมาทบทวนเกี่ยวกับพืชรอบตัวเรากันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
จากที่เด็กๆได้ดูตัวอย่างพืชในคลิปวิดีโอ เด็กๆจะเห็นว่าพืชมีโครงสร้างเหมือนกัน โครงสร้างของพืชจะแตกต่างจากของคนและสัตว์ เอ แต่ว่าโครงสร้างของพืชประกอบไปด้วยอะไรนั้น เราไปดูกันดีกว่าค่ะ โครงสร้างภายนอกของพืชประกอบไปด้วย ราก ลำต้น ใบ ดอก ผลและเมล็ด
เด็กๆจะเห็นว่าส่วนต่างๆของพืชไม่ว่าจะเป็นราก ลำต้น ใบ ดอก ผลและเมล็ด จะมีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกัน เช่น
รากของพืชชนิดต่างๆ รากของต้นหอม รากของต้นผักชี รากของต้นมันสำปะหลัง รากของต้นไผ่ ลำต้นของพืชชนิดต่างๆ เช่น ลำต้นของต้นกล้วย ลำต้นของต้นมะขาม ลำต้นของต้นมะพร้าว ลำต้นของต้นไผ่ ใบของพืชชนิดต่างๆ เช่น ใบสะระแหน่ ใบผักชี ใบผักบุ้ง ใบตำลึง ดอกของพืชชนิดต่างๆ เช่น ดอกชบา ดอกดาวเรือง ดอกรัก ดอกมะลิ ผลของพืชชนิดต่างๆ เช่น ผลส้ม ผลน้อยหน่า ผลเงาะ ผลองุ่น เป็นต้น
นอกจากลักษณะต่างๆที่แตกต่างกัน หน้าที่ของส่วนต่างๆยังแตกต่างกันอีกด้วยนะคะ เช่น
รากเป็นส่วนประกอบของต้นพืชที่เจริญลงสู่ดิน มีหน้าที่ยึดลำต้นของพืชให้แน่นติดกับดิน เพื่อไม่ให้โค่นล้มได้ง่าย และดูดน้ำและธาตุอาหารในดิน ลำต้น เป็นส่วนของพืชที่เจริญขึ้นสู่อากาศ มีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบและลำเลียงน้ำ ใบเป็นส่วนประกอบของพืชซึ่งส่วนใหญ่มีสีเขียว ทำหน้าที่รับแสงแดดเพื่อสร้างอาหาร ทำหน้าที่หายใจและคายน้ำ ดอกเป็นส่วนประกอบของพืชที่สวยงาม ดอกของพืชบางชนิดมีสีฉูดฉาด บางชนิดมีกลิ่นหอม ทำหน้าที่สืบพันธุ์ ผลของพืชเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของดอกที่ได้รับการผสมพันธุ์ ภายในผลมีเมล็ดอยู่ ผลทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ด และเมล็ดทำหน้าที่ขยายพันธุ์
นอกจากนี้พืชแต่ละชนิดยังอาศัยอยู่ในบริเวณที่แตกต่างกัน เช่น บนบก ในน้ำ หรือบนต้นไม้อื่น พืชแต่ละชนิดจะอาศัยอยู่ในบริเวณที่แตกต่างกัน ก็เพราะว่าในแต่ละบริเวณจะมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแก่การดำรงชีวิตของพืชนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากสิ่งที่คุณครูหน่อยทบทวนให้ ตั้งแต่ราก ลำต้น ใบ ดอก ผลและเมล็ด มีเด็กๆคนไหนยังไม่ค่อยเข้าใจและตามไม่ทันไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณครูหน่อยมีคลิปวิดีโอทบทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
พืชโดยทั่วไปนั้นประกอบไปด้วยส่วนต่างๆที่สำคัญ ห้า ส่วนด้วยกัน ได้แก่ ราก ลำต้น ใบ ดอก ผลและเมล็ด ซึ่งส่วนต่างๆเหล่านี้เราเรียกรวมกันว่าโครงสร้างภายนอกของพืชนั่นเองค่ะ รากเป็นส่วนของพืชที่อยู่ใต้ดินที่ยึดพืชเอาไว้ หน้าที่ของรากคือดูดน้ำสารอาหารจากดินและส่งต่อไปที่ลำต้นเพื่อแจกจ่ายไปยังส่วนต่างๆของพืช ชนิดของรากแบ่งได้เป็น รากแก้ว เป็นรากที่แข็งแรงกว่ารากชนิดอื่นและหยั่งลึกลงไปในดินเพื่อทำหน้าที่เป็นตัวยึดให้ลำต้นตั้งตรง รากแขนง เป็นรากที่เกิดจากรากแก้วจะแผ่ขยายออกไปตามแนวนอน การแตกแขนงของรากชนิดนี้ช่วยดูดน้ำกับสารอาหารให้พืชสามารถนำไปใช้ในการเจริญเติบโตได้ง่ายขึ้น รากฝอย เป็นรากที่มีลักษณะเป็นโครงข่ายที่แน่นหนา มักพบอยู่ในดินชั้นบน พืชหลายชนิดมีรากชนิดนี้ เช่น ข้าว หญ้า ไผ่ เป็นต้น ลำต้น เป็นโครงสร้างของพืชที่อยู่ด้านบนที่ใช้ชูกิ่งก้านใบ ดอกและผล ลำต้นนั้นมักมีสีเขียวในตอนแรก และจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลในภายหลัง มีหน้าที่ลำเลียงน้ำและสารอาหารจากรากไปสู่ใบ ลำต้นของพืชบางชนิดยังทำหน้าที่เป็นที่เก็บอาหารได้อีกด้วย เช่น มัน ขิง ขมิ้น เป็นต้น ใบส่วนใหญ่มีสีเขียวและมีขนาด รูปร่าง สี และผิวสัมผัสที่หลากหลาย ใบนั้นสามารถผลิตอาหารโดยการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์มาแปลงให้เป็นอาหารที่เรียกว่าการสังเคราะห์แสง ดอกเป็นส่วนของพืชที่ดูมีสีสันที่สุด ทำหน้าที่สืบพันธุ์ ผลและเมล็ด ผลเป็นโครงสร้างของพืชที่มีเนื้อและสามารถนำไปกินได้ แบบดิบๆ เช่น แอปเปิ้ล ส้ม องุ่น ผลนั้นยังเป็นที่เก็บเมล็ดเอาไว้ใช้ในการขยายพันธุ์ของพืชอีกด้วย
จากคลิปวิดีโอเด็กๆจะเห็นว่าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนต่างๆและหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชครบทุกส่วนแล้วใช่ไหมคะ
เห็นไหมคะเด็กๆจากคลิปวิดีโอจะทำให้เด็กๆเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างภายนอกของพืชได้ง่ายขึ้น ถ้าอย่างนั้นเด็กๆลองมาช่วยครูหน่อยสรุปโครงสร้างภายนอกของพืชกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆลองคิดสิคะ ใช่แล้วค่ะ ส่วนประกอบแรกนั่นก็คือรากนั่นเองค่ะ มีอะไรอีกคะเด็กๆ อ่า ลำต้น ใบ ดอก และมีอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ผลและเมล็ด แต่เอ๊ะเด็กๆพอจะจำได้ไหมคะว่าแต่ละส่วนมีหน้าที่อะไรบ้าง เรามาเริ่มจากรากกันเลยค่ะ รากมีหน้าที่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รากจะทำหน้าที่ดูดน้ำและยึดลำต้นให้ติดกับพื้นดิน แล้วลำต้นล่ะคะ ใช่แล้ว ลำต้นจะทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบและลำเลียงน้ำไปส่วนต่างๆของพืช อ่า ใบสีเขียวๆล่ะคะเด็กๆ ทำหน้าที่อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ใบจะทำหน้าที่สร้างอาหารหรือสังเคราะห์แสง หายใจและคายน้ำ ดอก ดอกที่เราเห็นกันสวยๆทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ทำหน้าที่ล่อแมลงและสืบพันธุ์ ส่วนสุดท้ายคือผลและเมล็ด ผลและเมล็ดทำหน้าที่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ผลและเมล็ดจะทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดและก็ขยายพันธุ์ทำให้เกิดต้นใหม่นั่นเองค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ จากที่เราทบทวนเกี่ยวกับพืชกันครบแล้วนะคะ เราลองมาตอบคำถามตรวจสอบความเข้าใจกันดูสิคะว่าเด็กๆจะตอบถูกไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปตอบคำถามกันเลยค่ะ
ข้อหนึ่ง ส่วนประกอบของต้นไม้ที่เรียกว่ารากคือข้อไหนคะเด็กๆ ครูหน่อยให้เวลาเด็กๆสิบวินาทีค่ะ เฉลย ข้อคอควาย ข้อสอง ส่วนประกอบของต้นไม้ที่เรียกว่าลำต้นคือข้อไหนคะเด็กๆ ครูหน่อยให้เวลาสิบวินาทีค่ะ เฉลย ข้อขอไข่นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม ส่วนประกอบของต้นไม้ ส่วนไหนที่เรียกว่าใบคะเด็กๆ ครูหน่อยให้เวลาสิบวินาทีค่ะ เฉลย ตอบข้อ ขอไข่นั่นเองค่ะ ข้อสี่ ส่วนประกอบของต้นไม้ที่เรียกว่าดอก คือข้อไหนคะเด็กๆ เฉลย ข้อคอควายนั่นเองค่ะ ข้อห้า ส่วนประกอบของต้นไม้ที่เรียกว่าผลคือข้อไหนคะ เฉลย ตอบข้อ กอไก่นั่นเองค่ะ ข้อที่หก ส่วนที่อยู่ในพื้นดินของพืช เรียกว่าอะไรคะ เฉลย ตอบข้อคอควาย รากนั่นเองค่ะ ข้อเจ็ด ข้อใดคือส่วนที่เป็นลำต้นคะเด็กๆ เฉลย ตอบข้อ ขอไข่นั่นเองค่ะ ข้อที่แปด ข้อใดคือไม้ดอกไม้ประดับ เฉลยตอบข้อคอควายดอกชบานั่นเองค่ะ ข้อที่เก้า ส่วนใดทำหน้าที่สร้างอาหารเด็กๆลองคิดสิคะเฉลยตอบข้อขอไข่ใบ เรามาถึงข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ส่วนใดทำหน้าที่ขยายพันธุ์คะเฉลย ข้อกอไก่
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จากคำถามที่เด็กๆได้ตอบมา มีใครตอบถูกทุกข้อไหมคะ แล้ววันนี้คุณครูหน่อยก็มีการบ้านให้เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ เราไปดูการบ้านกันเลยค่ะ
การบ้านหลักสูตร Inspire และความสามารถพิเศษ นักเรียนที่มีหนังสือเรียนให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน หน้า ห้าสิบแปด และ ห้าสิบเก้า ในกรณีที่นักเรียนไม่มีหนังสือเรียน ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบกิจกรรม เรื่องส่วนต่างๆของพืชมีหน้าที่อะไร ตามไฟล์ที่คุณครูได้แนบไว้ให้ หรือถ้านักเรียนไม่สะดวกปริ้นใบกิจกรรม ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในกระดาษ เอ สี่ ได้เลยนะคะ โดยใบกิจกรรมเรื่องส่วนต่างๆของพืชมีหน้าที่อะไร ให้เด็กๆบอกชื่อส่วนต่างๆของต้นมะเขือม่วง และตอบคำถามฉันรู้อะไรข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่นะคะ เด็กๆสามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้จากใบสรุปความรู้และลิงก์ที่ครูหน่อยได้ให้ไว้นะคะ และอย่าลืมถ่ายภาพใบกิจกรรมหรือแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน ส่งมาในแพลตฟอร์มภายในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะคะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนแล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนครั้งต่อไป บ๊ายบายค่ะ